สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมี 3 ดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงวัวกับท่านผู้ชม คุณตาเลี้ยงวัวฝัน ผีผู้เฒ่ากับผีเด็กน้อย เคยมาหาคุณตาเลี้ยงวัวมาแล้วก็บอกเลขเขาเลขแม่นกับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้มาหาคุณตาเลี้ยงวัวนานแล้วเพิ่งปรากฏโตวเพิ่งมาให้เห็น มาเถียงกันกับท่านผู้ชมผีผู้เฒ่ากับผีเด็กน้อยนั่นเถียงกัน เลขจะออกตัวนี้ผีเด็กน้อยก็ว่าออกตัวนี้เถียงกันแล้วก็เขียนตัวเลขให้คุณตาเลี้ยงวัวเห็นชัดเจนชัดแจ๋วทั้งสามตัวทั้งสองตัวแดงจึงคืงคุณตาเลี้ยงวัวว่าบ่เคยฝันเห็นตัวเลขแดงจึงคืงจักเทื่องวดนี้ฝันเห็นเลขต้องมาแท้แน่นอน จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันค่ะใครเริ่มกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมความกันเลยค่ะ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัส
ครับผม
ะ
ดีครับ
มาติดตามด่วนเนาะครับเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นฝันดีครับเว้าสู้ฟังนะครับแนวไหนครับเรื่องเล่าวฝันแนวไหนครับงวดนี้ครับ
งวด เมื่อคืนก่อนน่ะนอฝัน
ครับผม
ว่าได้ไปหาปลา ไปไต่ปลานี่ละว่าง่ายๆซะ
ไปไต่ปลาครับผม
ไปไต่ปลาไต่ปลาแล้วก็ได้ปลาหลายก็เลยขึ้นมานอน
ครับ
แล้วมาฝันเว้ย
อืมครับผม
มาฝันเราเห็น ปรากฏว่าเฒ่าสองเฒ่านั่นกับลูกเพิ่น
เท่าสอง
ย่างมาพอดีเจ้าของมา บ้านของลงคนว่า
ครับ
เพิ่นว่าเอื้อนใส่พ่อใหญ่ว่าซั่น เลยตัวไรเด็กเราว่า
อืมครับ
โอ้ยบ่ทันได้ตัวไรแล้วว่ะ
ครับผม
จักมันสิออกตัวไรบ่จักแต่ว่าซื้อได้เด้อแล้วว่า947เราว่า
947ครับ
947
ครับ
หัวว่าเท่านี้มาจังไหนวะคือบอกแนวนี้ว่า
ครับ
มาบอกเด็กกูละเด้นี่ในความฝันนี่นะ
อืมครับครับ
บาดนี่ก็เลยว่าลูกเพิ่นนั่นว่า อีแม่คือบ่เอาตามหานำแน่เพิ่นว่าลูกมันน่ะนะ
อืม
ห่วยมันสิออกตามหาอยู่ซั่นบ่
ครับ
ทางแม่มันนั่นว่า
ครับ
กูบอกว่ามันสิออก947 บ่แล้ว35มันก็สิออกว่าซั่นทางลูกนั่นว่า
ครับ โอ้ ครับเป็นเลขสองตัวก็มีเนาะครับ
บาดนี่พ่อใหญ่เลย หูเมื่อขึ้นมาเลยว่าโอ้พ่อโบไปเวอยู่ห่วย เฒ่านี่มาบอกเด็กกูตัวนี่คือว่า
ครับเพิ่นเคยมาบอกอยู่บ่ล่ะครับ
เคยเห็นเนาะคุณนี่เคยบอกถือได้
อืมเคยบอกถูกเนาะครับ
เคยบอกถือตูแม่ใหญ่นี่ว่าซั่นซะ
ครับ
เหิงนั่นล่ะเราบ่มา
โดนแล้ว
ลนแล้วโอ้ยสองงวดสามงวดแต่เด้เราบอก
ครับโอ้ อืมครับเคยถูกเพิ่นนำเพิ่นจักงวดครับผู้เฒ่าคนนี้
เคยถืองวดหนึ่ง
เคยถูกงวดหนึ่ง
แม่น
อืม
บาดเทื่อนี่เพิ่นก็มาบอก
ครับ
พ่อใหญ่คิดว่าไปบ่รอดแล้ว งวดนี้ก็ดี
ไปบ่รอดเลย
ว่ามันไปบ่รอดอ่ะ
นานๆทีได้เนาะครับจั่งฝันเกี่ยวกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
เหิง
ครับโอ้
เพิ่นนี่เหิงจังมาว่าซั่นซะ
ครับ
มาแล้วมาก็ดูกเลย
เคยมีโชคกับเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
ครับ
คืนก่อนนี่ล่ะ
อืม
พ่อใหญ่ ได้เลขแล้วบ่เราว่าบ่ได้แล้วเราอ่ะ
ครับ
ทางพ่อใหญ่นี่ว่า
ครับ
เล่านั่นว่า9447ซื้อเอาเด้อเราว่า
947
947 ลู
กับ 35
กเล่านั่นว่าหัวอีแม่คือบ่เอา35แน่ว่าซั่น
อืมเอา
มันสิออกคือกันเลยเราว่า
สามตัวบนสองตัวล่างครับ
หมอนี่น้อยนั่นนะ พ่อใหญ่ก็ได้หูเมื่อขึ้นมาพอดีโอ้ว่าเขามาให้โชคกูตัวนี้ว่า
ครับผม ไป
ก็ได้คิดอยู่หรอก
ครับ
มันบ่ ถือล้วนแล้วนะ
ครับ
เทื่อนี้บ่มันสิถือคิดว่าในใจได้
เทื่อนี่ล่ะครับงวดนี่ล่ะครับ
ป้าจะจ๋าเลยจะเป็นฝันคักฝันแน่
จ๊ะๆเลยบ่ครับ
อุ้ยจะจ๋าได้เลย
อืม
เห็นเป็นโตเลย โตแดงจึงคืนได้เที่ยวนี่ยังว่า
โตแดงเลย
ทุเทื่อยังว่าเป็นโตลำๆโตอันนี้บาดนี้โตแดงจึงคืน
แดงเบิดทั้งสองทั้งสามตัวเลย
แดงเลยนะ
ครับโอ้ยโชคใหญ่แล้วครับโชคใหญ่แล้ว
จังว่าหัว
เป็นผู้ที่มีเส้นเด้อครับตาเลี้ยงงัวเนี่ย อันเป็นจังไดครับผีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่มาบ่ครับ
บ่มาเด้อ
อืม ครับ
นี่สีอินผีตัวนี้คือสิเป็นผีอยู่หิมมูด
ครับโอ้ผีหิมมูล
ผีอยู่เลาะมูดนะ
ครับ
เคยมาบอกเคยไปเลี้ยงวัวอยู่หั่นนะ
ครับครับ
ผีตัวนี้เคยบอกถือ
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยโศกน้ำเล่าละละ
โอ้ยกำลังมาเนาะครับเนาะ
เขาก็เห็นมาอยู่จังว่าห่วย
ครับครับอุ้ยโชคใหญ่แล้วครับ
มาดูเพิ่นมาเอิ้นใส่โดดแล้วเว้ย
ครับ
ได้แล้วบ่เลขพ่อใหญ่ว่าซั่น
ครับ
บ่ได้แล้วทางพ่อใหญ่
เอา ครับเอาเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้ให้ FC เนาะครับเนาะเอาสั้นๆนี่ล่ะครับเพราะว่าฝันสั้นๆก็ต้องสั้นๆเลยครับเพราะว่ามันเป็นตามเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ตามคลิปแรกเลยครับมาหาอยู่แต่บ่ฝันเนาะครับเอาทองมีสามดาวถามหยังครับ
ค่ะ บ่มีหยังค่ะ
บ่มีสิถามแล้ว
ค่ะ
ตัวเลขสีแดงเลยเพิ่นเขียนให้เลย
สีแดงคือคืนเลย
ครับผม ขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะตาเลี้ยง
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
วัวขอบคุณค่ะ
เนาะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงวัวค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีผู้เฒ่ากับผีเด็กน้อยเถียงกันบอกเลขผีผู้เฒ่ากับผีเด็กน้อยน่ะเคยมาเข้าฝันบอกคุณตาเลี้ยงวัวเขาค่ะท่านผู้ชมถ้ามายามใดเลขเขาแม่นยามนั้นบ่ได้มานานแล้วเพิ่งปรากฏตัวให้เห็นค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลข947เด็กน้อยก็บอกว่า35เถียงกันบอกเลขค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เขียนตัวเลขให้พร้อม94735เขียนให้ตัวแดงจึงเคืองคุณตาเลี้ยงวัวว่าบ่เคยฝันเห็นตัวเลขแดงจักเทื่องวดนี้มาแท้แน่นอนบ่พลาดค่ะท่านผู้ชม 94735 ประจำงวดที่ 1 กรกฎาคม 68 ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวค่ะก็อย่าเพิ่งฟ้าวไปใส่ค่ะท่านผู้ชมทองมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังไดถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ